พี่น้อง พี่น้องป้องปายทุกคน กินข้าวนำยายแก้วเด้อพี่น้องเด้อนี่ กินข้าวนำยายแก้ว กินกันหยังเอาติ เฮ็ดเมนูสุกี้ลูกชิ้นปลาจ้าเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ เออ ยายแก้วก็บ่ได้นั่งให้กินหรอก ถ่ายให้เห็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าข่อยผัดสุกแล้วเด้อพี่น้อง ผัดสุกแล้ว ไม่ผัดใหม่แล้ว เพราะว่าน้ำมันจะแห้ง เมนูเช้านี้ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ เห็นบ่นะ สุกี้อะไรยายแก้ว สุกี้วุ้นเส้นลูกชิ้นปลา นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ สุกี้วุ้นเส้นลูกชิ้นปลา สุกี้แห้งเด้อพี่น้อง ทำสุกี้แห้ง วุ้นเส้นลูกชิ้นปลาจ้า เห็นบ่ ปลาก็เป็นปลาแท้เด้อพี่น้อง เห็นบ่ เป็นปลาแท้นะ เป็นปลาแท้ นานแม่ ข่อยถ่ายต้องนานพี่น้องเอ้ย ข่อยสต็อปไว้ ข่อยก็งึดหลาย ข่อยว่า เอ๊ะ มัน ข่อยถ่ายจนแบบคนจนอันมือข่อยสิเปื่อยอยู่แล้ว มันก็เป็นหยังบ่ขึ้นวา นาทีมันเป็นหยังบ่ขึ้นวา โอ้ย กูก็เว้าไปแต่โดน เว้าไปจนหลังสิปวดแล้วพี่น้อง เอา มันคือบ่ขึ้น บ่ขึ้นจั่งซี้ มองเบิ่งแล้ว โอ้ย ประสาทพี่น้อง สต็อปมันไว้ เออ สต็อปมันไว้ แล้วก็มานั่งผัด แล้วก็มานั่งสาวให้หมู่เจ้าเบิ่งจั่งซี้ นี่นะ นี่นะ เงี้ย เอา นาทีกูคือบ่ขึ้นวะดิ มองเท่าไหร่ก็ เอา นี่นะ นี่นะ อยู่นั่นแหละ ก็รอนาทีขึ้น มันก็บ่ขึ้นให้ข่อย ข่อยก็นึกหลาย เนี่ย มาพี่น้องมา จวดจวด ผัดสุกี้ สุกี้วุ้นเส้น ลูกชิ้นไข่ ลูกชิ้นปลา ทำสุกี้พี่น้อง สุกี้ สุกี้ลูกชิ้นปลาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกัน อันนี้เป็นปลาไอ้นั่น อันนี้เป็นปลาไอ้ ปลาอะไรอะ ปลากายอะแหละ เขาทำไอ้มาจากปลากายเลยพี่น้อง ปลานุ่มๆ อะ ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาแท้ ลูกชิ้นปลาแท้ ลูกชิ้นปลากาย แซ่บๆ นำกันเด้อนะ ลูกชิ้นปลาแท้ ลูกชิ้นปลากาย แซ่บๆ แซ่บๆ จวดๆ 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ เห็นบ่ อร่อยมากมาย อร่อยมากมาย คนคือคนหลายแท้ยายแก้วติ ก็ให้เบิ่งแหม สีสันมันมาเป็นตาเบิ่งเด้อพี่น้อง ข่อยอันบ่ได้ราดน้ำจิ้มมัน เออ บ่ได้ราดหรอก เพราะว่าบางเทื่ออันเด็กมันสิกินนำ เด็กมันสิกินนำ คือผัดวุ้นเส้นแท้ บ่คือผัดวุ้นเส้นหรอกพี่น้อง หมู่เจ้าก็เบิ่งให้ดีๆ คันผัดวุ้นเส้นข่อยสิใส่ซอส ใส่ซอสสีดำๆ อะ อันนี้มันบ่แม่น อันนี้สุกี้ นี่บ่ สุกี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่น้ำพริกน้ำจิ้มมันลงไป มันก็เลยบ่มีสีสัน บ่ได้ใส่อันพริกอิหยังล่ะ ซอสพริก ไม่ได้ใส่ซอสพริก มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกัน สุกี้ สุกี้ลูกชิ้นปลา แซ่บๆ อะ สุกี้ลูกชิ้นปลาแซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วหน่อยเด้อพี่น้อง ชิ้นปลาแท้เด้อพี่น้อง